ดีทุกคน
วัวหน่อยหนึ่งว่าถ่ายรูป
เออ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับคันธนูสมัยตะกี้นี่นี่เรียนวาวแหมเรียนวาวแหมดื้อดื้อดื้อดึง มันเอียงกว่านี่
ไว้
ไอ้นี้คือทำมาจากหวายนะทุกคนนะ อันนี้ไม้ไผ่ป๊าดแต่ไม่เห็นโดนหรอ เราจะทำการแก่งสู่เบิงนะทุกคนนะ โอ้มันจะเป็นจังซี่ยามนั้นเราจะเอาขึ้นไปแลนอยู่เทิงฟ้ากับกับว่าวว่าวอีตาไลบ่ยายว่าวอีหยังวะใหญ่ๆเอาใส่หัวว่าวอุ่นนี้ว่าวแหม่
แม่นอันนี้มันมาตั้งใส่อีกมันเลยบ่ค่อยเปลี่ยนเสียง
ขี้สูดดำดำ
เฮ็ดว่า
เอาขี้สูดดำดำใส่นี่ เรามีตัวตัวว่าวให้ดูด้วย นี่ไง นี่ไง
เรานี่เรากับเราบ่อน
นี่ไง นี่ไง นี่
ดามกันว่า
ไอ้คนเบาๆอีหยังก่อนน้องไอ
ว่าว่าอะไร
มาเท่ากันเบาอีตะไลเลยเนาะ อันนี้เป็นว่าวของน้องไอนะทุกคนนะ นี่
เราห่างคือคน
บ่ห่างคือคนมัน โอ้บึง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 จัดสรรโดยปูน นี่จะน้อยเอาไปเรียนสภาพ บักใหญ่หนึ่งดินี่ว่าแม่นน้อยๆดินี่จะเอาขึ้นไปกับธนูขั้นนี้มัดใส่กันกับวาวแล้วก็สิแลนย่ำขึ้นอีดังดูดูดูดึงดูดูดูดึงมันบ่น้องไงมันที่ดังบ่ล่ะน้องไง
มันเอาบ่ขึ้นดอก
ฮะ
มันเอาบ่ขึ้นดอกอันนี้
มันหนักหนอมันใหญ่แหมมันต้องอันใหญ่ๆบ่มึงวาวเฮาบักใหญ่หนึ่งมึงธนูก็ธนูยังใหญ่กว่าวาวไปอีกเฮ้ยอันนี้เราจะเก็บไว้เราจะเก็บไว้ก่อน <laughs> น้องไออยากอายกล้อง <laughs> เราก็จะลาคลิปนี้ไปด้วยธนูซึ่งเด็กสมัยใหม่ก็จะไม่มีใครเล่นเท่าไหร่ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ